หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไป โหแดดออกค่ะวันนี้ วันนี้อเล็กจะพาทัวร์ ชายหาดนะคะ เดินมาจากที่ทำงาน วันนี้น้าไม่ได้แต่งหน้าสด เดินมาจากที่ทำงานค่ะฝั่งนู้น ใช้เวลาเดินมาก็ประมาณ สี่สิบนาทีนะคะ พาชมวิว ก่อนชมวิวให้ดู คนพาทัวร์ก่อน ข้ามถนน เขตนี้เขตคนรวยเขาอยู่ มันก็ไม่รวยเท่าไหร่หรอก ก็ประมาณเรานั่นแหละ โอ้โห อันนี้ร้านอาหาร อันนี้ร้านอาหารค่ะ โคลโค ร้านอาหาร ร้านอาหารนี้อร่อยมาก ไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่า ฝั่งทางนู้นคือที่ออกกำลังกายที่เห็นป่าป่าบนเขา เดี๋ยวจะให้ดูชายทะเลแล้วนะคะ Lars Olsson. Ja, på väg till puben, ja. Upp till jobb. Finn bara en sak jag gör. Din jävel. Ska banka på dig, passa dig. Så nu ska jag visa havet. Hur fan gör man det? นี่ค่ะชายทะเล อันนี้ฝั่งตรงนี้คือร้านอาหารตรงเนี้ยค่ะ จักรยานไม่ให้ปั่นให้แต่คนกับหมาเดิน แล้วก็ฝั่งที่มีสะพานเข้าไปในน้ำนั้นนะคะ เอ่อ อันนั้นเป็นที่ เขาเรียกอะไรอะ ซาวน่า